พาชมพาเที่ยวตลาดนัดอีกแล้วครับ สมรศรีเช่นเคย ไปเดินกัน นะครับก็ตลาดนัดแบบนี้ครับ ที่เขาชอบเดินครับนี่หินกรวดๆโรยๆอย่างนี้ครับ หลังคาแบบนี้แหละ <laughs> ชอบนักสไตล์เขา เดินไปทั่วเดินไปเรื่อย ก็มีความสุขดีครับไม่ดังไม่คิดอะไรมากมายกับชีวิต ถึงเวลาก็ต้องหาของกินกันแล้วไม่หาของกินจะกินอะไรอะเช้ากลางวันเย็นเนี่ยก็แบบนี้นะ ไปครับพาชมพาเที่ยวกัน ตลาดนัด อยู่แถวแถวท่าศาลาครับตลาดนัดแห่งหนึ่งครับ <laughs> บอกได้เท่านี้นะครับคงรู้กันแหละครับคนแถวนี้อ่ะ ไปเรามีหลายอย่างฮะ เดินไปทั่วแล้วครับ ประมาณบ่ายๆเองเนี่ย เดินเร็วหน่อยตลาดนัดเขาตั้งเร็วเราต้องเดินเร็ว ครับ ก่อนนี้พาชมกันไปครับมีหลากหลายชนิดมีหลากหลายอย่างให้เลือกซื้อเลือกหากันตามสบายครับสำหรับคนที่เดินตลาดนัด เรามาเร็วเราก็เดินเร็วเรามาเร็วเราก็ได้ซื้อของเร็วกลับบ้านเร็วนี่ครับสไตล์ การจับจ่ายซื้อสินค้าในตลาดนัด อันเป็นความชำนาญของสมรศรี <laughs> โอ้ เนี่ยครับผมชอบใจจริงๆ เดินหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้ยเดินตามหลังหลายรอบแล้วเหนื่อยลิ้นจะห้อยแล้ว ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยโอ้ยตายทำไมชอบเดินกันไม่รู้พูดไม่ได้เลยจะเอ็ดไปเดี๋ยวโดนว้ากอีก เดินเร็วเดินไวต้องห้ามให้เดินช้าๆ เดินซ้ายเดินขวาหันมองซ้ายมองขวาบางครั้งไม่ได้มอง ดินหรอกวันไหนน่ะสะดุด แวะซื้อน้ำนะแวะซื้อน้ำกำลังอร่อยเลย ตลาดนัด หมอนสี เชิญ FC กินไหน
กินน้ำก่อน ยังไม่มีแรงเดิน
แวะกินน้ำได้พักเดียวเดินต่ออีกโอ้โหเดินเก่งจริงๆ โอ้ยอย่าไปบอกใครนะผมนินทาเขาอะ เสียวโดน โอ้ย ดูเดินนี่กามเป็นมัดด้วยอย่าไปบอกใครนะ <laughs> พูดอะไรไม่ได้หรอกเดินตามอย่างเดียวผมอะ จริงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหมือนจะเจออะไรบางอย่างแล้วโอ้ย ได้พักสักทีผม โอ้ย เจอแล้ว <laughs> ได้พักแล้วเจอแล้วโอ้ยเล็งแล้ว <laughs> งุมงำงุมงำ ซื้อกับข้าวไงซื้อกับข้าว เนี่ยหายใจสักทีทั่วท้องหน่อย โอ้ยฟักจ่ายตังค์ใหญ่ละ ว่าเดี๋ยว
ซื้อกับข้าวกี่อย่าง
เดินอีกเดินจริงๆนั่นเอาละทีเนี้ย
ไป
เดินขาไกลเงี้ย
กลับเลยกลับเลย กลับเนาะ ไป บ้าน
กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วครับ